ส่วนนี้เขาก็บอกขอใช้สิทธิ์
ยังไง
ขอใช้สิทธิ์ตามหมอปลามาช่วยลูกสาวที
ค่ะ
เขาเชื่อว่าลูกสาวเนี่ยที่ป่วยหนักแบบว่านอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เป็นเพราะอาถรรพ์ผีกระสือครับ อ่ะไปที่บ้านหลังนี้กันก่อนฮะผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปถึงที่นี่ในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านน้ำใสตำบลน้ำใสที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดไปเจอบ้านแล้วก็ลักษณะแบบนี้เป็นบ้านไม้สองชั้น ยกใต้ถุนสูงนะที่บริเวณใต้ถุนบ้านเนี่ยก็พบหญิงสาววัยสิบเก้าปีคือผู้หญิงที่ผมบอกว่าป่วยนั่นแหละครับนอนป่วยติดเตียงสภาพนะโอ้โหน่าสงสารช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นอนอยู่บนแคร่ไม้พูดจาโต้ตอบยังไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่บนหัวเตียงน่ะมีอะไรมีกิ่งไม้ไผ่ที่เป็นไผ่หนามน่ะ
อา
แล้วก็มีถาดข้าวสารมีมีดหมอวางอยู่บนหัวเตียง
อุ๊ย
อุ๊ย
อ่าเป็นเรื่องความเชื่อกันพูดผีปีศาจผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับนางสาวสมพรอายุสี่สิบห้าเป็นแม่ของผู้หญิงคนนี้ที่ป่วยนั่นแหละเล่าให้ฟังแบบนี้ย้อนกลับไปสี่ปีก่อน
ค่ะ
ลูกสาวของเธอมีอาการปวดหัวรุนแรงตัวเธอเลยพาไปหาหมอ
อืม
ไปหมออะไรหมอธรรม
หมออะไร อา
อา
หมอผีแหละครับด้วยความว่ามีความเชื่อเนาะหมอผีปัดเป่าวิญญาณร้ายให้
ค่ะ
เชื่อว่าลูกสาวอาจจะโดนคุณไสย แต่พอกลับมาที่บ้านลูกสาวมีอาการอาเจียนอย่างรุนแรงเท่านั้นแหละครับหาหมอผีไม่หาย
โอ้โฮ
อืม
ค่ะ
รักษากับทางการแพทย์แผนปัจจุบันดีกว่า
ค่ะ
ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอันนี้น่ากลัวมากเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ ยังไงอะ
พอไปที่โรงพยาบาลหมอตรวจพบว่าเป็นวัณโรคหุ้มสมอง
ว่า โอ้อันตรายเลย
โอ้โรคนี้แบบร้ายแรงนะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็ให้ยามากินยาวัณโรคได้ประมาณสักหนึ่งปีก็ตรวจพบว่าอ่ะไปเจอกับเชื้อวัณโรคแล้วเนาะคือใจก็คงจะชื้นระดับหนึ่งแล้วคิดว่าน่าจะหายแต่ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลูกสาวมีอาการป่วยอีกครั้งด้วยโรคน้ำท่วมสมองฮะ
โอ้
อุ๊ย
ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดนะ
ค่ะ
ค่ะ
จากนั้นฮะลูกสาวเริ่มจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว
เออ
อา
แต่ยังพอพูดจาโต้ตอบได้อยู่บ้าง
อา
หนักกว่าเดิมฮะปีหกห้า เท่านั้นแหละครับปีที่แล้วพูดคุยโต้ตอบไม่ได้แล้วฮะแต่พอที่จะสื่อสารกันทางภาษากายคือโบกไม้โบกมือได้อยู่
อา
ค่ะ
พยักนงพยักหน้าพอได้ส่วนตัวของคุณแม่เชื่อว่าลูกสาวไม่ได้เจ็บป่วยธรรมดาแล้วอาจจะเป็นเพราะเจ้าที่แรงหรือเปล่า
ได้
อืม
หรือลูกสาวน่าจะโดนพูดผีวิญญาณมาสิงร่างเพราะมีอาการแปลกๆในวันพระวันโกน
ค่ะ
ลูกสาวไม่ยอมหลับยอมนอนตาค้าง
เออ
เม่อลอยบางครั้งบางคราอันนี้แม่เล่านะ
ค่ะ
อา
แลบลิ้นปลิ้นตาทำหน้าตาแปลกๆสีหน้าดุร้ายฮะ
อืม
แตกต่างจากวันอื่นที่เป็นวันธรรมดาธรรมดาไง
อ๋อ
ล่าสุดเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองช่วงเที่ยงคืนครึ่ง ปิดไฟให้ลูกสาวนอนไม่ถึงห้านาทีเห็นลูกไฟลูกไฟสีแดงมัน
ยังไง
อุ๊ย
ลอยอยู่ที่มุ้งที่ลูกนอนนั่นแหละ
อุ๊ย
ตัวเธอคุณแม่ฮะหยิบมีดหมอที่ลงอาคมไล่ฟันดวงวิญญาณอันนี้คุณต้องเข้าใจก่อนนะความเชื่อเขานะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาเป็นห่วงลูกไงไม่ว่าจะวิธีการใดขอให้ลูกดีขึ้นอ่ะทำหมดอ่ะก็ทำแบบนี้เพื่อไล่ไล่ดวงไฟที่เป็นคิดว่าเป็นไฟเป็นวิญญาณผีนะไล่ไปก็คิดว่าเป็นผีกระสือที่
อืม
ค่ะ
เคยเห็นในข่าวแล้วนอกจากนี้นำกิ่งไม้ที่เป็นแบบว่าไม้ไผ่ที่มีหนาม
เออ อา
มาติดเอาไว้ที่หัวเตียงลูกสาวเพราะเชื่อว่าไอ้กิ่งไม้แบบเนี้ยจะไล่กระสือไปได้
อา อ๋อ
แม่บอกช่วงนี้ไม่ไหวแล้วล่ะวอนจริงๆคนที่มีความรู้ความสามารถเรื่องของคุณไสยมาช่วยไล่ทีก็คือใครหมอปลานั่นเองไปลองฟังเสียงคุณแม่
ว่าลูกน่ะปิดไฟแล้วบ่ถึงห้านาที เห็นไฟแดงวูบวาบวูบวาบอยู่อยู่หน้าอยู่ในมุ้งความช่วยเหลือเออบ่มีหนทางอืมให้หมอปลามาซอยมาโปรดมาปล่อยออก
วิงวอนขอหมอปลามาช่วยหน่อยฮะ
อย่าให้มันได้มาอยู่จังซี่อืมลูกหลานก็บ่มีหยังดอก ถ้าซื้อถึงบันไดก็ฝากให้ถึงเพิ่นนะจ๊ะให้มาซอยเหลือแหน่แม่ก็เหมิดหนทาง แม่ก็บ่มีหยังดอกก็อยู่จังซี่ล่ะ เบิ่งพ่อเฒ่าๆอยู่นี่ล่ะก็ฝากขอความช่วยเหลือจ้ะ
อ่ะเห็นไหมเรื่องความเชื่อก็ส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่เองเนี่ยเขาก็พาลูกไปโรงพยาบาลรักษากับการแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ในเมื่อมีความเชื่อแบบนี้เขาก็หวังจะพึ่งหมอปลาหมอ
อา
อืม
ปลารู้เรื่องแล้วนะหมอปลาบอกแบบนี้ว่าเอาเท่าที่ดูเรื่องราวนี้เท่าที่ดูคลิปนี้ก็เห็นว่าน้องเนี่ยคนที่ป่วยเนี่ยเป็นวัณโรคขึ้นสมองแต่ในเมื่อครอบครัวมีความเชื่อว่าน้องโดนสิ่งลี้ลับสิงร่าง
ค่ะ อืม อืม
หมอปลาว่ายังไงไปลองฟังฮะ
เดี๋ยวให้เลือกตั้งเสร็จก่อน เดี๋ยวผมจะไปลงให้ว่าครอบครัวเนี้ยแท้ที่จริงแล้วอ่ะมันโดนผีกระสือปอบ หรือโดนของหรือผีต่างๆมาอยู่กับน้องหรือเปล่านะให้ผ่านเลือกตั้งเดี๋ยวหมอปลาลงให้แค่ร้อยเอ็ดอยู่แค่หน้าบ้านครับ
นี่
โอ
นี่
้
ร้อยเอ็ดก็แค่หน้าบ้าน
อยู่แค่หน้าบ้าน
ไปได้ ไปได้
ถ้าความตั้งใจของหมอปลาอยากจะไปแล้วเราก็
อืม จ้ะ
ค่ะ
ไปได้ถ้าจำไม่ผิดบ้านหมอปลาเขาแถวเพชรบุรีปะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
จากเพชรบุรีมาร้อยเอ็ด
ใช่
โอ
อา ก็
ไม่ไกล
้ก็แค่
ไม่ไกลไม่
ก็แค่หน้า
หน้าบ้าน
ไกลอะ
บ้านแค่ปากซอย
ไม่ไกลสำหรับหมอปลาบอกไม่ไม่ไกลตั้งใจจะ
หน้าบ้าน
เออ
ไปช่วยเดี๋ยว
เดี๋ยวรอเลือกตั้ง
ค่ะ
รอดู
เสร็จก่อน
อืม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลงพื้นที่ไปช่วยเหลือแน่นอนนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันต่อสำหรับเรื่องนี้ เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ